ครับไข่ดาวครับเคาะครับโห แกะครับ ไข่ดาวครับทอดไข่ดาวครับ
ขอกรอบ ของอย่างเลย
ครับไข่ดาวครับ ครับอันนี้ต้องรอน้ำมันเดือดก่อนครับ ไข่ครับ ครับครับโอ้โห ไข่ดาวครับ โอ้ ครับ วิธีทอดไข่ดาวครับ โอ้ เดี๋ยวครับอันนี้สุกแล้วครับ
เพื่อที่กระถูกกระสุก
ครับ ไข่ดาวครับ อี
เพราะว่าไอ้เก็บออกกล่อง
ครับ
แม่คือ ลุงเอี่ยมมึงเลือด
อันนี้ไข่ดาวครับ ครับสุกแล้วครับโอ้สีสันครับ ครับ อันนี้ทอดไหมครับไข่ดาวครับ ครับโอ้ โคเลโคเลครับข้นครับอันนี้ไข่ดาวเลยครับ ต้องสุกแต่ ด้านล่างครับ ครับไข่ดาวครับเคาะครับโห แกะครับ